อดีตเขาคือจอมปีศาจผู้โหดเหี้ยมแต่เขาได้รับพลังคลื่นบุญจากน้องสมชายจนบัดนี้เขาคือพระเอกขี่ม้าขาวมาปราบจอมโจรเรียวมะขโมยโพนี่
เอาโปนี่นุคืนมา
วอขาดกล่าวกับเรียวมี่ พวกเขาสู้กันเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนวอขาดเกือบม่องแต่ skill พระเอกทำให้เขารอดได้ แต่ทว่า วอขาดผู้ไม่รู้อะไรเสียเลย ค้างคาวผีป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกของเราได้ หลังเคลียร์ creep เสร็จวอขาดก็ต้องกลับบ้านเพราะเลือดน้อย เดินมาทำไม ปล่อย skill หนึ่งทำไมณเลนกลางอันเลนนักดาบผู้มีแขนสั้นกว่าขาอลิสกำลังฟาดฟันเหล่าศัตรูอย่างกล้าหาญชาญชัย และที่สำคัญแม้นเขาจะมีแขนสั้นกว่าขาอลิสแต่เขาก็สามารถชนะศัตรูได้อย่างกล้าหาญ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่ควรทำเพราะท่านวิทย์มานานแล้วคงเมื่อยวอขาดเดินลัดเลาะตามพุ่มไม้เพื่อมาสังหารเรียวมะแต่เรียวมะแจะโหดจนวอขาดโลหิตหด ทว่าวอขาดมีม้าโพนี่พลังแห่งม้าตัวน้อยม้าตัวจ้อยจะลงทันเรียวมี่ยังโหดเหี้ยมและแล้วเรียวมี่ก็หมดลมหายใจม้าของวอขาดใช้ง่ายรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกับ Richman Shop Number One เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมทั้งถูกทั้งไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยวอขาดคิดจะคิ้วแต่เรียวมี่ไล่ฟันไม่เกรงใจอสังหาริมทรัพย์ด้วยพลังแห่งม้าตัวน้อยม้าตัวจ้อยแต่ทว่านางพันธุวดีค้างคาวผีเข้าดูดโลหิตดังจวฟจนชีพหดชีวาแห้ง มองเท่งตามเรียวมี่ไปทั้ง map เหมือนจะมีแค่เรียวมี่คนเดียววอขาดขี่ม้าโพนี่ไล่บี้เรียวมี่อีกครั้งแต่ครั้งนี้มีนักดาบแขนสั้นกึ่งกุดมาร่วมกินโต๊ะด้วย และแล้วเรียวมี่ก็ไม่มีลมตดเหลืออีกต่อไป วอขาดและอันเลนนักดาบแขนสั้นกึ่งกุดกำลังเดินเข้าไป ทุบตีย่ำยีอสังหาริมทรัพย์ของเรียวมี่ต่อหน้าเรียวมี่ ตอนนี้วิญญาณของเรียวมี่ขี่คอวอขาดอยู่บอกเลยว่าคอเสื่อมแน่นอน เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก อุ้ย อุ้ยปังจริง <laughs> สมหน้าสีหอกอุ้ยโอพระสงฆ์ค้างคาวผีปรากฏกายวอขาดใช้พลังอมตะแจ๊ะแจ๊ะกับค้างคาวแต่เขาก็ไม่รอดกลายเป็นปุ๋ยตราหมาเมื่อแปรสภาพเป็นปุ๋ยตราม้าก็เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือการพิมพ์นี่อลิสใกล้นี่อลิสใกล้ใกล้มาก เหมือนเก้ง สุดยอดเลยภาษาไทยวอขาดเอาความโกรธทั้งหมดมาลงกับเอลสุขี่ม้าโพนี่เข้าอสังหาริมทรัพย์แบบไม่เกรงกลัวความตายและแล้ววอขาดก็สามารถสังหารเอลสุได้สำเร็จ เขาหนีไปวาร์ปในพุ่มแต่ทว่า
ค้างคาวผีนักจวบมาเร็ว
วอขาดชีพหดชีวาแห้งอีกครั้ง ในขณะที่วอขาดกำลังเคลียร์ creep อยู่นั้นสิ่งไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือ บอนนี่บังอาจ kill คริกซี่ nerf บอนนี่ใน patch หน้าถูกเปลี่ยนเป็น creep lane วอขาดเดินเหยียบร่างขององค์เทพคริกซี่นี่คือการกระทำที่ไม่สามารถยอมรับได้ nerf วอขาดใน patch หน้าถูกนำออกจากการเป็นฮีโร่เปลี่ยนเป็นพื้นใน map แทนวอขาดเร้นกายกลมกลืนกับพุ่มไม้รอดักตบคริกซี่วอขาดขี่ม้าโพนี่ไล่ฟันทุกสิ่งที่ขวางหน้าแต่ส่วนใหญ่จะโดนแค่ลมกับหิน <laughs> และแล้วเขาก็ลงจากม้าและมา kill คริกซี่ผู้สูงศักดิ์ นี่คือความชั่วร้ายอันบริสุทธิ์ nerf วอขาดใน patch หน้าเอาสมองออกเมื่อไม่มีสมองก็ขี่ม้าโพนี่แบบโง่งมอัปรีเขาหิวระดับมากมายมหาศาลประมาณไม่ได้เหมือนไม่ได้กินข้าวมาสิบล้านปี และแล้วเขาก็ถูกอสังหาริมทรัพย์ตีจนชีพหด และคริกซี่ก็ได้ kill งดงามเสียจริงๆวานอนแห่งลพบุรีมาทุบวอขาดวอขาดโมโหขี่ม้าโพนี่ไล่สุดล่าฟ้าเขียวไล่ไม่หยุดไล่ไม่ยั้งแต่ทว่ากำแพงไม่มีมารยาทไม่ยอมหลบให้หมาใครๆก็ไม่รักวอขาดขนาดแย้ขาวแก้มเหลืองยังสะบัดหางใส่เลย แต่ว่าไม่น่าสงสารหรอกเพราะมันทำร้ายองค์เทพคริกซี่นางอลิสขาสั้นมหากาฬกำลังไล่กระทืบเคนทำไมไม่กดตีธรรมดา พระสงฆ์ โอ้พระสงฆ์ จักษุประสาทของข้าพเจ้า เห็นอลิส execute แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นก่อนอลิสจะกด execute อันเลน kill คริกซี่ nerf อันเลนใน patch หน้านำสติปัญญาออกดัดแปลงพันธุกรรมเป็น creep ป่าวอขาดโพนี่เลิฟลี่มาโจรกรรม buff ฟ้าและถือโอกาสดักพุ่ม เขาพบกับค้างคาวผี แล้วได้พบกับเรียวมี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนแค้นกันแต่ชาติปางไหนวอขาดขี่ม้าโพนี่ไล่ทันทีเมื่อเห็นหน้าเรียวมี่มองคาอสังหาริมทรัพย์อีกครั้ง สงสารเรียวมี่นี่นี่เจอนี่สมน้ำหน้าวอขาดข้อหาทำร้ายคลิกซี่วอขาดพยายามจะสังหารเอลสูแต่ถูกคลิกซี่ลงทัณฑ์จนเลือดหดเขาจึงต้องหนีไปวับกลับบ้านข้างบน ทว่าเขาถูกค้างคาวดูด จนโลหิตแห้งชีวาหด ตดหายเอลสุนักซูมวิญญาณบัดนี้เขาถูกบอนนี่ใช้ตุ๊กตาวูดูดูดวิญญาณจนสิ้นชีพ ปิดตำนานมือปืนแห่งเผ่าซนตีนาฮีวอขาดกลับมาแล้วเขาขี่ม้าโพนี่และ ไม่จริง nerf วอขาดใน patch หน้านำสมองกลับเข้ามาและเปลี่ยนเป็นพื้นตลอดกาลมอบความอมตะให้มันทำให้มันมีสติปัญญาครบถ้วนซึมซับความอัปยศนับร้อยล้านปี ถึงแม้เคหสถานของคริกซี่จะแตก แต่วอขาดก็มิอาจหนีจากชะตากรรมอันโหดร้ายใน patch หน้าได้